สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่ตุ้ยมีนิทานเกี่ยวกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า มาเล่าให้เด็กๆฟัง เป็นเรื่องราวของเจ้าหมาป่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ หมาป่า หิวโซตัวหนึ่ง ถือถุงใบใหญ่ เดินยิ้มร่ามา ฮ่าฮ่า โชคดีจริงๆ ที่วันนี้จับแม่ไก่ตัวอ้วนได้ ข้าจะกินให้อร่อยไปเลยแม่ไก่อยู่ไหนนะ นี่ยังไงล่ะ แม่ไก่ เมื่อกลับมาถึงบ้าน หมาป่าก็พร้อมจะจัดการกับอาหารอันโอชะ หิวหิวหิว ข้าหิว จะกินแม่ไก่ ดิบดิบเลยแล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้ กินดิบดิบไม่ได้ แม่ไก่ตะโกนออกมาจากในถุงใบใหญ่ เจ้าไม่ได้ยินเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า หรือไง เขาห้ามกินอาหารดิบๆนะ เพราะอาจมีเชื้อโควิดติดปะปนมา เจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้ทำให้ตายได้เลยนะจะบอกให้ ฮะ อย่างนั้นเหรอ อืม ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะรมควันเจ้า กินแบบสุกๆดิบๆก็แล้วกัน เพราะข้าหิว หิวมากด้วยจะกินแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ สุกๆดิบๆก็ไม่ได้ เพราะเชื้อโควิดยังไม่ตาย ต้องใช้ความร้อนถึงน้ำเดือดโน่น ถึงจะฆ่าเชื้อไวรัสตัวนี้ได้ ถ้าอย่างนั้นข้าก็ต้องต้มเจ้าให้สุกไปเลยสินะ คราวนี้จะได้กินของอร่อย และปลอดเชื้อโควิดนั่นด้วย หมาป่าก่อไฟตั้งน้ำ หม้อใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม เจ้าหมาป่าเฝ้ารอให้น้ำเดือด จนกระทั่ง พลอยหลับไป ฟี่ แม่ไก่ได้ยินเสียงกรนของหมาป่าก็รีบฉวยโอกาสนี้ จิกจิกจิก จิกจิกจิก ถุงผ้าเก่าๆปะปะ แม่ไก่จึงจิกขาดอย่างง่ายดายและออกมาได้สำเร็จ แม่ไก่เห็นน้ำกำลังเดือดด้วยความใจดีและเป็นแม่บ้าน แม่ไก่จึงปรุงซุปมันฝรั่ง แสนอร่อยทิ้งไว้ในหม้อ ก่อนหนีจากไป กลิ่นซุปหอมๆลอยไปแตะจมูกหมาป่ามันจึงตื่นขึ้นและรู้ว่าแม่ไก่หนีไปเสียแล้วแต่เมื่อมองในหม้อเห็นซุปมันฝรั่งจึงลองชิมดู อืม อร่อยจริงๆอร่อยที่สุด แล้วหมาป่าก็เห็นจดหมายที่แม่ไก่เขียนทิ้งไว้ให้ กินร้อนๆปรุงสุกใหม่ๆห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะเจ้าหมาป่า แถมยังมีสูตรซุปมันฝรั่งให้ด้วยหมาป่าซาบซึ้งใจมาก ตั้งแต่นั้นมามันก็ต้มซุปมันฝรั่งและกินร้อนๆทุกมื้อเพราะมันไม่อยากออกไปเสี่ยงติดเชื้อโควิดจากข้างนอก ขอให้แม่ไก่ปลอดภัยจากเชื้อโควิดด้วยเหมือนกันนะ เห็นไหมคะเด็กๆวิธีหนึ่งที่จะช่วยป้องกันเชื้อโรคและเชื้อโควิด สิบเก้า ก็คือการกินอาหารร้อนๆปรุงสุกใหม่ๆเหมือนเจ้าหมาป่าตัวนี้ยังไงล่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากทำตุ๊กตาหุ่นนิ้วสักหลาดเล่นกับลูกๆนะคะวันนี้พี่ตุ้ยก็มี เทคนิคง่ายๆในการทำเริ่มต้นจากวาดรูปก่อนวันนี้เราจะมาทำตุ๊กตาหุ่นนิ้วกระต่ายกันค่ะเริ่มต้นจากรูปวงกลมนะคะ วาดวงกลมเป็นหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็วงรียาวๆ แบบนี้นะคะจากนั้นเราก็ ตัดกระดาษออกมาเป็นแบบเพื่อที่จะไปตัดผ้าสักหลาดต่อ เราก็จะได้วงกลมสำหรับหน้าของกระต่ายและหูของกระต่ายค่ะจากนั้นนำแบบไปทาบลงบนผ้าสักหลาดแล้วก็ตัดตามแบบได้เลยนะคะ ใช้ผ้าสักหลาดสีชมพู สำหรับเจ้ากระต่ายน้อย นี่ค่ะได้หน้าออกมาแล้วจากนั้นก็ไปตัดหูกันเลย สำหรับหูก็ต้องตัดสองข้างนะคะเพราะว่ากระต่ายมีสองหูยาวๆนี่ค่ะหูสองข้างสำหรับเจ้ากระต่ายน้อย ต่อไปเราจะมาทำตัวเจ้ากระต่ายให้ใส่พอดีกับนิ้วของเรานะคะวิธีง่ายๆเลยค่ะ ใช้นิ้วทาบลงไปให้พอกับขนาดแล้วก็กะประมาณ ใช้รูปทรงสี่เหลี่ยมสองชิ้นนะคะสำหรับทำเป็นตัวกระต่ายเอาไว้ใส่นิ้วของเราแล้วก็ใช้กาวติดประกบชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกันได้เลยค่ะ ระหว่างรอกาวที่ตัวของเจ้ากระต่ายแห้งเนี่ยเราก็มาประกอบรูปร่าง หน้าของมันก่อนติดหูเข้ากับ หน้าค่ะ เรียบร้อยแล้วต่อไปก็มาเติมตา จมูกให้กระต่ายน้อยตัวนี้กันใช้สีดำสำหรับทำลูกตานะคะ อาจจะเป็นตากลมๆหรือว่าตายิ้มก็ได้ เติมจมูกให้น้องด้วยนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะได้ หัวของตุ๊กตาหุ่นนิ้วสักราชแล้ว แล้วก็นำมาติดกับตัวที่เราทากาวทิ้งไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตุ๊กตาหุ่นนิ้วสักราช เจ้ากระต่ายน้อย น่ารักไหมคะ วิธีทำง่ายมากเลยใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถทำเล่นกับลูกๆที่บ้านได้สบายๆเลย แต่ถ้าอยากเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็เราก็ใช้วิธีการเย็บค่ะ แล้วก็ทำเล่นกับลูกน้อยที่บ้าน สร้างเรื่องราวเล่านิทาน เล่นอยู่บ้านได้สนุกทุกวันเลยนะคะ